สวัสดีค่ะ เอิ้นพาพี่น้องมาหาหน่อไม้ข้างถนนเด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นออเดอร์มาหลายเนาะจ้ะ 3 กิโลเนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะ ปลาหน่อไม้เบิดแล้วจ้ะ รอถนนไปนี่เนาะจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ งามดีเนาะ ใหญ่ อันนี้น้อยอยู่จ้ะพี่น้อง เพิ่นติดเนาะ เอิ้นก็เลยสับออกไป แดดไหมจ้ะพี่น้อง เห็ดหน่อไม้กับเอิ้นบ่เนาะ แดดคักไหม กำลังเป็นตุมุติมิ น่าฮัก ต้มกับน้ำพริกเนาะพี่น้อง ในหลาย แต่ว่างาม โอ้ย <laughs> แหนงเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง เอิ้นถ่ายให้เบิ่งเนาะ แหนงเพิ่นจะหลายอยู่จ้ะ ตึ๊บ โอ้ย โทษ เห็นไหม แหนงเพิ่น สับหน่อไม้ทั้งปีนั่น ปิวกระเด็นไปละ โอ้ย โอ้ย ขาบ่ดีจ้ะพี่น้องจ้ะ ปวดขาเอิ้นน่ะ จ้ะ เอิ้นพาหามื้อนี้อันหน่อไม้สายพันธุ์บ่พอใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง สายพันธุ์กลางๆ จ้ะ ตาเต่างามเนาะจ้ะ ตาเต่าบ้านนี่ ใน สวยจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าอยู่ใน <laughs> พาพี่น้องเฮ็ดไปทั่วแล้วเนาะมื้อใดก็ได้ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ <laughs> มันเข้ายากไหมจ้ะพี่น้อง <laughs> เอิ้นอยู่กลางก่อไผ่เด้นี่บ่แม่นว่าอยู่นอกเด้นี่ หมดกันหลายน้ำจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่จริงเพิ่นสั่งหน่อไม้3 กิโลพี่น้องจ้ะ เออไม่อยากกลับแม่เอิ้นว่ามันดี หน่อไม้กำลังพอดีงามสวยๆไง <laughs> หาหน่อไม้บ่อยากเมื่อพี่น้องเอ้ย ตายแล้วเอิ้น <laughs> งามแล้วจ้ะยังหมกปีนี่ไหม ไปกินเองกันนี่ <laughs> เห็นแล้ว เออนั้น <laughs> มันเห็นขุดเห็นหน่อไม้นางดินอยากขุดไหม แต่ว่าคนนั้นที่เพิ่นสั่งซื้อเพิ่นบ่มัก เพิ่นมักหน่อยาวมักบ่คือกันได้จ้ะพี่น้องจ้าที่นี่นะ หน่อใหญ่จ้ะหวายอยู่นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ พื้นเท้าเอิญนี่กะ ปลาข้อปลาดุกเด้อพี่น้องเป็นน้ำนิดๆจ้ะ บ่อึด ว่าเอิญบ่อยากง่มคือตมไหมจ้ะพี่น้องมื้อนี้ หน่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย กล้องเอิญสั่นได้นี่ เนาะ งามขมเด้อจ้ะ หวายเหมือนหวายขมบ้านเฮาจ้ะ ตัดง่ายจ้ะพี่น้องจ้ะ งามค่ะพี่น้องจ้ะใหญ่นำเผาซุปเนาะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะหน่อไม้ของเอิญเนาะจ้ะ ที่จริงหน่อไม้นี่เพิ่นสั่งอันหน่อไม้ยาวเนาะ3 กิโลเนาะ อันหน่อไม้สั้นนั่นถ้าเพิ่นบ่เอาเอิญก็จะ ต้มใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ เอิญป้าพี่น้องไปตัดหวายเด้อจ้ะนี่จ้ะ <laughs> เนาะหน่อหวายนี่เพิ่นเอาง่ายเนาะจ้ะอยู่แถวบ้านเอิญแถวป่าหน่อไม้นี่ล่ะจ้ะ แกงแซ่บจ้ะพี่น้องขมบ่ถึงกับขมมากเนาะขมแบบหวานนิดๆเนาะจ้ะ ถ้าจังใดคลิปนี้เอิญก็จะไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอิญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญนำในเด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาเอิญมาตลอดเนาะจ้า สวัสดีค่ะ